สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องป้องป่ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CM โอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ โอ๊ตอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ยังดูแลร้านนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าร้านโอ๊ตนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านที่อาศัยนอนนะครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้คือเป็นร้านเช่าชุดของโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่ริมระเบียงเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่ EP ก่อนหน้านี้นะครับ คือโยยูนะครับ แบตหมดนะครับกำลังจะอัดคลิปแต่แบตหมดนะครับ วันนี้มาต่อกันเลยนะครับณเวลานี้นะครับอยู่ที่เวลา 5 โมงตรงเป๊ะๆเลยนะครับในเวลาที่โอ๊ตอัดคลิปณตอนนี้นะครับ คือวันนี้นะครับโอ๊ตก็จะมาต่อเลยกับการปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าปลูกกระบองเพชร ซึ่งโอ๊ตจะให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ บริเวณตรงนี้แล้วโอ๊ตจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะครับ ในส่วนของชั้นวางนะครับ กระถางต่างๆนะครับ ปรับให้ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหโต๊ะนี้ก็แบบเต็มไปด้วยต้นไม้แบบนี้เดี๋ยวโอ๊ตจะปรับใหม่นะครับ แล้วนะครับจะโยกย้ายด้วยนะครับ อย่างต้นดอกกุหลาบตรงนี้นะครับแดดน่าจะจัดเกินไปนะครับ ดูสังเกตได้ว่า แม้ว่ามันจะมีดอกนะครับ แต่ว่าลำต้นมันเหี่ยวเฉานะครับ แต่ว่าโอ๊ตเชื่อว่ามันยังไม่ตายนะครับ เพราะมันยังมีใบโปร่งๆอยู่นะครับ แต่โอ๊ตไม่ชอบแบบนี้นะครับ อยากให้ใบมันเขียวๆ แล้วโอ๊ตจะย้ายต้นดอกกุหลาบนี้ไปไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็อาจจะเอาต้นกระบองเพชรมาเรียงแทนนะครับ เอามาเรียงไว้ตรงระเบียง ตรงนี้มันเล็กๆเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะโยกย้ายถังเบียร์ ถังไม้ถังเบียร์นี้นะครับ แล้วก็เก้าอี้นะครับ แล้วในส่วนของโต๊ะนะครับ โต๊ะบาร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็จะประยุกต์ใหม่นะครับ ให้มันแลดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ อันนี้เป็นทิศตะวันตก จะสังเกตได้ว่าพระอาทิตย์ตอน 5 โมงเย็นของจังหวัดเชียงใหม่จะประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับ มันยังมีเหมือนกับว่า PM 2.5 นะครับ จริงๆแล้วบางวันนะครับ ที่ท้องฟ้าโปร่งนะครับ จะสามารถเห็นดอยสุเทพได้ชัดกว่านี้นะครับ มีอย่างหนึ่งนะครับที่โอ๊ตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเจอว่าเฮ้ยมันมี เหมือนกับว่าแมงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาขุดดิน นะครับ ซึ่งโอ๊ตก็ปิดประตูมีมุ้งลวดด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นแมลงปีกแข็ง ไม่น่าจะเป็นหนูนะครับ น่าจะเป็นแมลงปีกแข็งสักอย่างหนึ่งโอ๊ตก็พยายามหานะครับ ก็ไม่เจอนะครับ มันจะอยู่แถวๆนี้ แล้วมันก็กัดกินใบนะครับ ใบไม้นะครับ จนไม่เหลือนะครับ เช่นต้นนี้นะครับ มันจะเป็นพลูด่างที่มันเป็น มันจะเป็นต้น เถาวัลย์ไม้เลื้อย สักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูๆตรงนี้ครับ ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวมันกินทั้งโคนทั้งต้นหมดเลยนะครับ ต้นอื่นๆมันก็ไม่กินนะครับ จะกินต้นนี้ นะครับ ร่องรอยที่มันกัดกินนะครับ แล้วก็กระบองเพชรต้นนี้มันก็กินนะครับ แล้วก็ใบไม้พลูด่างตรงนี้ก็กินนะครับ แต่ว่าหาไม่เจอนะครับ มันน่าจะบินมาแล้วก็บิน มาอาศัยอยู่แถวนี้ตอนกลางคืนแล้วก็กลับบินกลับไปแล้วก็กลับมาอีกในช่วงเวลากลางคืนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีเห็นว่ามันเหมือนมันจะขุดดินแล้วก็เขี่ยเขี่ยหินออกนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ไม่เห็นตัวมันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็สูงปรี๊ดเลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกต้นกระบองเพชรพันธุ์นี้นะครับ โอซื้อมาแบบราคาไม่แพงนะครับ รู้สึกว่าจะ40 บาทเห็นมันแปลกดีนะครับ ลำต้นที่ต้น ตอนซื้อมามันมีแค่ตรงนี้เองนะครับ ส่วนที่มันสูงปรี๊ดขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่งขยาย นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้ามันเริ่มโน้มเอียงเราก็จะตัดมาขยายพันธุ์นะครับ นี่นะครับร่องรอยของ แมลงที่มันกัดกินนะครับ อันนี้ดอกเอื้องของโอ๊ตนะครับ จริงๆมันมีอยู่4ก้านนะครับ เหลือแค่ก้านเดียวนะครับ เนี่ยครับร่องรอยของแมลงน่าจะเป็นแมลงปีกแข็งเป็นด้วง หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าโอ๊ตปิดประตูห้องนะครับ ไม่น่าจะมาจากในห้องนะครับ มันก็ น่าจะบินมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหนึ่งแล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะโยกย้ายนะครับ แล้วก็จะมี กระถางนะครับที่กระบองเพชรมันตายด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีกระบองเพชรบางส่วนที่ขยายพันธุ์ไว้นะครับ ตอนนี้มันงอกงามมาก ขึ้นนะครับ อันนี้สูงปรี๊ดอีกแล้วนะครับ กระบองเพชรพันธุ์นี้มันจะสูงไวนะครับ <coughs> ถ้ามันได้ที่แล้วมันจะสูงปรี๊ดปรี๊ดเลยนะครับ ดูสิครับ มันจะเป็นตัวแมงอะไรเนาะที่กินต้นกระบองเพชรดูสิครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ แถมมีหนำซ้ำนะครับ ยังกระจุยกระจายดินของโอ๊ตโอ้โห โอ้โห ดูสิมันทำมา มันคุ้ยดิน กระถางนี้นะครับ ที่โอ๊ตเคยตั้งชื่อมันว่า กำแพงเมืองเชียงใหม่นะครับ ข่วงประตูท่าแพนะครับ เพราะว่ากระถางนี้มันจะมีลักษณะเป็นดินเผาที่คล้ายๆกับ กำแพงนะครับ แล้วโอ๊ตค้นพบ กรรมวิธีนะครับ ที่ทำให้มันเป็น เหมือนมอสขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะแลดูเก่าๆนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาไปตั้งโชว์ มาแล้วนะครับ ตอนนี้โอ๊ตได้เอากระถางนะครับที่ว่างนะครับ มาไว้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เป็นริมระเบียงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเต็มไปด้วยต้นกระบองเพชรที่โอ๊ตขยายพันธุ์นะครับ ก็ยังสามารถนะครับ เปลี่ยนกระถางได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีมุม ต่างๆนะครับ แล้วเราจะมาปรับนะครับ ก็ไว้เป็น EP ใหม่นะครับ ที่โอ๊ตจะ ตกแต่งเนาะแต่ว่า EP นี้ก็จะให้ดูนะครับ ให้พี่ๆได้ดูว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่อยู่ๆมันก็ปิดไปแล้วไม่ได้เปิดแกะ ให้ชมนะครับ ว่ามีกระบองเพชรอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากโอ๊ตเก็บไว้นานนะครับ เพราะว่าช่วงไฮซีซั่นนะครับ ลูกค้ามาเช่าชุดทุกวันแล้วพอปิดร้านนะครับ 3 ทุ่มก็เหนื่อยแล้วมันก็มืดแล้วนะครับ แล้วก็ตื่นเช้าก็ต้องมาซักผ้าอีกนะครับโอ๊ตก็เลยไม่มีเวลาปลูกนะครับ คือเราก็ลืมไปลืมมาด้วยแหละนะครับ ปรากฏว่าต้นที่รอดนะครับ มันก็จะตายไปหลายๆต้นเลย นะครับ ตายไปหลายๆต้น นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ หลายๆต้นก็ยังอยู่นะครับ มันก็เปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ตายไปแล้วนะครับ ซึ่งบางต้นก็ไม่น่าจะสามารถฟื้นคืนชีพได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กระบองเพชร แบบนี้นะครับโอ๊ตชอบมากนะครับโอ๊ตก็ เหมาร้านนี้มาเลยนะครับ6ต้น นะครับโอ๊ตจะชอบต้นกระบองเพชรที่เป็นลักษณะลำต้นตั้งๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับเป็นกระบองเพชรจริงๆนะครับเนาะ เป็นแบบไม้กระบองทรงตั้งๆแบบนี้นะครับ นี่ก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระถางด้วยนะครับ ตอนที่ซื้อมา ในงานไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ต้นนี้ก็ เหมือนจะแห้งแล้งไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีต้นที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยแยกและขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีไม้แขวนนะครับ หางกระรอกนี่ตายไปแล้วนะครับ จริงๆนี่ชอบมากนะคะฟอร์มดีด้วยแต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะครับลองรดน้ำดูว่ามันจะฟื้นคืนชีพหรือเปล่า นะครับแล้วก็ต้นนี้ด้วยเห็นบอกว่ามีดอกเป็นสีแดงๆด้วยนะครับ จำชื่อไม่ได้รู้สึกว่าจะชื่อลิปสติกนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับไฮไลท์ของต้นนี้นะครับ ที่คลิปก่อนหน้านั้นโอ๊ตบอกว่านะครับซื้อ มาในราคาแค่150 บาทนะครับจากราคาติดป้าย450นะครับคือเขาเอาไปไว้ใกล้กับในราคา150จริงๆแล้วราคา450นะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะทำการแยกแล้วก็ แยกลำต้นด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมีหลายๆต้นเราจะไว้ขยายพันธุ์นะครับเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็ จะได้นะครับแยกส่วนแล้วก็กระถางด้วยนะครับ ก็ลองมาติดตามนะครับใน EP อื่นๆนะครับว่าโอ๊ตจะนะครับตกแต่งเอาไปวางไว้ที่ไหนบ้างนะครับมุมไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะรกมากมันจะเยอะจนเกินไปนะครับ ดูสิครับกระดาษที่แกะออกมาโอ้โห รกรุงรังไปหมดนะครับ ก็ยังมีต้นกระบองเพชรที่กระจัดกระจายอยู่ในมุมต่างๆนะครับ แล้วก็ลีลาวดีนะครับโอ๊ตซื้อมาด้วยนะครับต้นนี้สวยมากเลยนะครับ คือโอ๊ตก็ดูไม่เป็นนะครับว่าสวยไม่สวยแต่เห็นว่ารากเหง้าตรงนี้ครับมันเหมือนเขาสานนะครับ เป็นเทคนิคการใช้การสานต่อ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะใช้กระถางอันไหนยังไงบ้างนะครับ ดูสิครับโอ้โห <laughs> โกดังต้นไม้นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเรียงใหม่ นะครับซึ่ง ต่อจาก EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่จะขยายพันธุ์เพราะว่าด้านล่างนะครับที่ศาลพระภูมิตรงนั้นนะครับ โอก็จะมีต้นมี เป็นชั้นวางที่มี ผ้าใบมีเต็นท์คลุมนะครับแบบนั้นอยู่4ชั้นเดี๋ยวก็ไว้ไปขยายพันธุ์นะครับแล้วก็แยกในส่วนที่มันเยอะจนเกินไป ตรงนี้นะคะไปไว้ที่ด้านล่างนะครับและ EP ต่อไปก็จะเป็นตกแต่งหน้าร้านนะครับจะหา ตกแต่งใหม่นะครับด้วยการใช้ต้นไม้เหล่านี้นะครับตกแต่งแล้วก็ประยุกต์ นะครับหน้าร้านของโอ๊ตใหม่นะครับ แล้วในส่วนของตรงนี้ก็จะมี ข้าวหลามนะครับกระบอกไม้ไผ่ที่เหลือมาจากข้าวหลามนี้โอ๊ตก็จะไปปรับประยุกต์นะครับประยุกต์เป็น กระถางด้วยนะครับมีกระบอกน้ำนะครับ แบบนี้ด้วยนะครับที่ เขาขาย นะคะเป็นน้ำดื่มนะครับ แล้วโอก็จะใช้ปลูก น่าจะเป็นดอกเอื้องนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ให้มันแลดู modern นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับโอจะมีกระถางอยู่กระถางหนึ่งนะครับ ที่ซื้อมาไม่มีรูนะครับ กระถางนี้สามารถแช่ดอกไม้ได้นะครับ โอชอบมากๆเลยนะครับ ราคา 200 บาทตอนนั้น กะว่าจะเอาไว้ปลูกพลูด่าง นะครับพร้อมกับมีเสาตั้งนะครับ แต่ว่าไว้เป็น EP ต่อไปนะครับ แต่ว่า EP นี้เดี๋ยวเรามาแกะกระถางกันไหมครับ แกะกระถางตรงนี้นะครับ ซึ่งโอ๊ต ซื้ออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับงานไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นกระถางที่โอ๊ตซื้อมาแล้วก็ กระถางนี้นะครับ มันไปโดนรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง แตกนะครับ แต่ว่าโอ๊ตไม่อยากทิ้งนะครับ ก็อยากจะเดี๋ยวลองซ่อมแซมดูนะครับ จะได้ใช้ได้นะครับ เพราะว่าต้นกระบองเพชรยังมีใน ที่ ใช้กระถางแบบนี้นะครับ การขยายพันธุ์ของโอ๊ต ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้นะครับ โอ๊ตขยายพันธุ์ด้วยการใช้ แก้วกาแฟนะครับ ที่เหลือจากการดื่มนะครับ แล้วก็ไม่เจาะรูนะครับ นี่คือเทคนิคส่วนตัวที่โอ๊ตค้นพบนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องมีเจาะรูนะครับ แล้ว นะครับของโอ๊ตนี่จะ รดน้ำเกือบทุกวันนะครับ ทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับกระบองเพชรถ้าโอ๊ตอยู่บ้านไม่ไปต่างจังหวัดนะครับ ก็จะปลูก จะรดน้ำเกือบทุกวันนะครับ ตรงนี้โอ๊ตก็ไปไม่ถึงกับเหมานะครับร้านเขาก็มีหลายตัวอยู่ แต่ว่าเขาเหมือนเขาทิ้งไว้นานแล้วครับ แล้วก็เหมือนจะมีมอสมีการ เหมือนจะขึ้นราด้วยนะครับ แต่โอ๊ตก็เห็นว่ามันน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอามาตกแต่งโชว์น่ารักน่ารักนะครับ น่าจะ เข้ากันอยู่กับต้นกระบองเพชรนะครับ เฮ้ดูน้องหมา เดี๋ยวใช้แปรงสะมันให้สะอาดนะครับ จริงๆแล้วเป็นตะไคร่น้ำมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับ นี่คือ กระถางบางส่วนนะครับ ที่ซื้อมาจากงานไม้ดอกไม้ประดับ ก็มีหลายใบอยู่นะครับ เอาเป็นว่า EP นี้โอ๊ตก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบต้นไม้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าโอ๊ตได้ออกนอกบ้านโอ๊ตจะไปถ่ายทำนะครับ นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้โอ๊ตโอเคแล้วเริ่มว่างแล้วนะคะ ก็จะได้ไปถ่ายทำคลิปนอกสถานที่ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวโอ๊ตเอาไว้นะครับ เพราะว่าโอ๊ตขาตั้งกล้องนะครับ มันหักนะครับ ขาตั้งกล้องโอ๊ตเปลืองใช้เปลืองมากแล้ว หักอีกแล้วนะครับ ก็ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ไว้ เก็บเงินซื้อใหม่นะครับขาตั้งกล้องเนาะแล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตไว้ถ่ายหน้าปกว่าโอ๊ตจะมีกระถางอันไหนบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ ฝากบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ล่ำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ มาพบมาเจอกับโอ๊ตใหม่ใน EP ต่อไป ขอบคุณ สวัสดีครับ